มีวันหยุด 5 วัน
โอเคครับผมวันนี้ผมรายการซีน้อยคุงนะวันนี้เราจะมาเล่น Garena ROV กันนะ ซึ่ง Garena ROV นี้ ผมเคยถ่ายต้นนะ ผม
ใช่กรณีที่มีการแชร์นะคะว่า
โอเคไปเราไปเริ่ม
พิธีทอดพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
กัน นะครับ ผม ว่าครั้งที่แล้วที่ผมถ่ายไปเนี่ยเน็ตผมมันกากไง
ก็มีการชี้แจงค่ะ
พอมันกากแล้วนี้มันการ stream มันก็เลยหลุดไงครับ
กำหนดให้หยุดวันเดียวนะคะตามที่ประชุมมติคณะรัฐมนตรี
เปิดให้ดูแชทด้วยฮะ
ก็คือ
เผื่อใครแชทมานะผม
พฤหัสบดีที่
ก็เปิดให้
ตุลาคมวันเดียวเท่านั้น
เป็นความใจดีอย่างหนึ่งของผมนะผม
นี้นะครับไม่ใช่ 5 วันนะครับ
โอเคเดี๋ยวรอมันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
ทั้งประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชี้แจงตรงนี้
โอเคมา
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชม
เล่นให้ดูสักตาหนึ่งพอละ
มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เราเริ่มต้นด้วยเรื่องที่มีการแชร์กันก่อนครับที่แชร์กัน
เล่นให้ดูสักตาหนึ่งพอแล้วมั้ง
เชียงใหม่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขาตั้งข้อสังเกตว่ามันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเหมือนกับจะให้
โอเค มา
ทุกวันหรือเปล่า
เล่นคาเคนละหรือว่าเล่นตัวธนูดีนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมจะชอบเล่นคาเคนหรือไม่ก็ arrow นะผมเล่นแล้วกันตัวไอตัวธนูนะผมชอบเรียกว่า arrow นะฮะ
ริมแม่น้ำ
โอเค
ที่ท่าน้ำวัด
เรามาเริ่ม
เขาก็เขียนข้อความด้วยครับว่า
โอเคครับ
ในเชียงใหม่
ยังไม่มีคนใช้ arrow นะฮะ
ในแม่น้ำปิงทุกวันมันใช่เหรอนี่
นี่ไง arrow
หลายคนก็ไปคิดนั้นก็คือมันจะมีมลภาวะ
โอเค เฮ้ยอย่าไม่เอาคาเคนมันกากครับผม
ที่ร้านนี่เลยคุณจุดดี
ใช่ค่ะ ก็เป็นร้านอาหารเนี่ยแหละค่ะที่อยู่ในพื้นที่ถนนเชียงใหม่ลำพูนตำบล
คาเคนมันกากครับผม เอา
ค่ะ
arrow ดีกว่าครับ arrow จะเทพกว่า
ผู้จัดการร้านคือ
คุณคมกริชอิสระจินดานะคะผู้จัดการร้านบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นั้นเป็นภาพที่ร้านจริงๆค่ะแต่ยืนยันว่าทางร้านไม่ได้มีกิจกรรมให้ลูกค้าลอยกระทงนะคะ
โอ้ยมันแหลกๆว่ะ ฮะ เออเออเออ
คืออย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้มีลอยทุกวันแต่ประเด็นก็คือร้านเนี่ยมันติดกับท่าน้ำ
what the fuck ผม เฮ้ยผมใช้คาเคนได้ไงผมเลือกตัวธนูนะฮะ
พาไปลอย
เดี๋ยว
บางทีนักท่องเที่ยวมาเนี่ย
ประท้วงนะให้แบบนี้ประท้วงนะให้ ไม่เป็นไรครับคาเคนก็เทพเหมือนกันนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยไกด์ก็จะเตรียมกระทง
คาเคนตัวมันเท่ดีครับผม
เที่ยวเนี่ยลอยแต่
แต่ว่าถ้าเรื่องความ
หลังจากนั้นเนี่ยกระทงเนี่ยมันเป็นเหมือนกับขนมปัง ปลามันก็จะ
มีโมด ยังก็ยังครับผม
เนี่ยจะลอยประมาณ 1-2 ครั้งเพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาได้เข้าใจประเพณีลอยกระทงในประเทศไทย
ไอ ทักดูกันมาเยอะๆนะฮะเพราะว่า
จับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับร้านเลย
นานๆ channel ผมจะมี ROV แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าหลายคนเป็นห่วงเรื่องธรรมชาติเรื่องเกี่ยวกับเดี๋ยวจะไปบิดเบือนประเพณีวัฒนธรรม
1 เดือนผมจะถ่ายสัก อ๋อมีแล้วครับผม
อย่างที่คิด
มีแล้วครับมีแล้วครับ
ไปอย่างรวดเร็ววันนี้ข่าวเยอะเลย
มีแล้วครับผม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เราเคยติดตามกันมาและ
นานๆ ที channel ผมนะจะมี ROV แค่
เป็น
ครั้งเท่านั้นนะครับผม
แล้วก็ขับรถแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับไปชนกับคนที่เขากำลังปั่นจักรยาน
เพราะว่าที่เหลือผมจะ เอาเป็นแคทมาครับเลยเพราะว่าอันนี้ใจดีให้นะ1เดือนก็
จำได้ใช่ไหมเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม
เห็นประท้วงกันเยอะเหลือเกินว่าพี่น็อตครับเล่น ROV หน่อยครับก็จัดให้เลยนะผม
58 บริเวณถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด
โอเค
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมีคนตาย3ศพครับซึ่งกำลังปั่นจักรยานและ
โอ้ที่จริงผมไม่อยากใช้คาเคนเลยนะ
อีก 2ราย
เนี่ยคาเคนนะผมไม่ชอบใช้นะคาเคนสำหรับผมมันกากที่สุดแล้วอ่ะ
และคนที่ชนเนี่ยนะฮะเป็นนักศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ชื่อว่า
แต่ว่าก็ความสนุกนะผมเอา
ชุดาใจเรือง ประเด็นก็คือว่าตรวจแอลกอฮอล์แล้วพบว่าเมาแล้วขับเรื่องนี้ถ้าคนดูจำได้แล้วเราก็เคยเล่าด้วย
แมวก็วิ่งจัง เดี๋ยวขอปิดนี่ก่อนนะเพื่อให้หน้าจอมัน
คือหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกเลยตอนนั้นว่า อีกแล้วเหรอ
สว่างสว่างนะครับผม
เมาแล้วก็ทำคนตายคดีนี้คุณผู้ชมครับศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินจำคุกนักศึกษารายนี้2 ปีวันนี้ครับศาลจังหวัดเชียงใหม่ครับอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค
โอ้ยแมววิ่งกันจัง แต่ว่าแมวผมมีกี่ตัวในบ้านนะผมก็มีแค่3 ตัวเท่านั้นนะ 3 ตัวหรือ6 ตัววะน่าจะ 3 ตัวนะ
5 ก็หมายความว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์จะตัดสินครับ
ถุยเหี้ย
ซึ่งวันนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
เน็ตผมแรงที่สุดเลยในกลุ่มเลยนะผมเป็นไง บอกแล้วพี่ผมนอนแล้วนะอันที่จริง
คุกน้องนักศึกษารายนี้ 4 ปีแต่คำรับสารภาพ
<laughs> แล้ว ผมก็ดูข่าวอยู่นะดูข่าวกับแม่นะผม
เหลือ 2 ปีไม่รอลงอาญาและให้จำเลยก็คือพัชชุดาจ่ายเงิน
เปิด
ชำระนะคะให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะจำนวน
ปิด
2,300,000 บาทนะคะและที่สำคัญค่ะอีกจำนวน 1,100,000 กว่าบาทให้กับผู้เสียชีวิตอีกรายหนึ่ง
คาเคนมา คาเคนผมก็เล่นได้นะ เล่นได้น่ะ คาเคนนะผม
นี่
ที่จริงผมกะว่าจะใช้ตัว
แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับวันนี้นะครับก็มีทางญาติของคนตายเขามาร่วมรับฟังคำตัดสิน
ธนูนะ ตัวธนูนี่ชอบเล่นนะผมสำหรับผมตัวธนูมันเทพที่สุดของผมแล้วนะตัวธนูนะ
ประเด็นคือเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่สังคมพูด
ตัวธนูนี่เป็นตัวที่ผมชื่นชอบมากที่สุดแล้วก็ว่าได้นะผม
เมาแล้วขับ สองก็คือคำถามก็คือว่าแล้วคนที่ชนคนตายถึงศพเคยกลับไปรับผิดชอบครอบครัวเขาไหมวันนี้ครับผู้ชมครับคุณก้องการย่องลั่นเป็นบุตรสาวของคุณชัยรัตน์ย่องลั่น
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แป๊บ
เป็นหนึ่งในคนที่ปั่นจักรยานแล้ววกเมาแล้วขับชนตายปรากฏว่าคุณกองการบอกเลยเนี่ยนะฮะว่าที่ต้องตัดสินใจยื่นต่อศาลอุทธรณ์เพราะตอนแรกศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินนักศึกษาคนนี้จำคุกแต่ญาติคนตายบอกเลยว่าอยากให้เพิ่มโทษและประกอบกับญาติคนตายเขารู้สึกอะไรรู้ไหมจุดดี
โอเค มา
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาแอบเข้าไปดูเฟซบุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยว
ของน้องนักศึกษาที่ชนครอบครัวเขาตายเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าดูเหมือนกับไม่เคยสำนึกเลยเพราะดูภาพที่ลงเฟซบุ๊กเธอยังกินยังดื่มามปกติ ญาติคนตายเลยบอกว่าจำเลยเนี่ยเหมือนกับไม่มีความสำนึกในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำผิดกินเที่ยวเหมือนเดิมและตั้งแต่เกิดเรื่องถ้าดูเนี่ยนะฮะวันเวลา3
เดี๋ยวมันแหลกไงโจ้อะ
พฤษภาคม 58 จนถึงวันนี้ครอบครัวคนตาย3ศพไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเห็นไหมฮะ
ไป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 
นี่จากเมาแล้วขับฟังเสียงของครอบครัวเหยื่อหน่อยครับ
ไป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  let's go let's go ไปดีสัตว์
ที่แรกก็บทลงโทษก็คือ4 ปีแล้วก็รับสารภาพ2 ปี ศาลอุทธรณ์ก็ ไม่รอลงอาญา
มึง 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 เดี๋ยวกูจัดการให้เรียบเลย นี่ไง กูเนี่ยจะ กูขึ้นเลย กูขึ้นไอ้เหี้ยเน็ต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 ขอร้องขอร้องอย่าตก ไอสัตว์กูไม่อยากโอ๊ย โซ่ โอ้ยเน็ตผมมันกากอะ ขออภัยนะผมเน็ตผมมันกากนะ เน็ตผม กากออกมาถึงก็ใกล้ตายแล้ว
นี่แหละครับ ก็ยังมองว่า
เน็ตผมมัน
ยังน้อยไปนะฮะโทษที่เมาแล้วขับแล้วไปชนคนตาย3ศพเนี่ยนะฮะยังไม่ได้รับการเยียวยา
แบบว่าน่าโมโหอะ
ตั้งแต่58นะครับอ่ะกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องนี้แล้ววันนี้ขออนุญาตนะฮะมันมีเรื่องที่เราต้องตามต่อคือแจ้งความคืบหน้าให้คนที่เขาเสพข่าวได้รู้ด้วยประเด็นก็คือ5ศพที่เสียชีวิตในบ่อบำบัดน้ำเสีย
เดี๋ยวเน็ตเน็ต เน็ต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  เป็นไง กูได้ตังค์ละ
ของโรงงาน CPF เนี่ยนะครับก็คือแถวบางนาทุกท่านคงจำกันได้เนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเห็นบอกว่าหัวหน้าบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยนะครับนายปรีชาเขาไปพบกับทางตำรวจสน.บางนาเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นและตำรวจเนี่ยเขาก็ปล่อยตัวไปก็เนื่องจากว่ามาพบเองถูกไหมฮะ
นะเดี๋ยวถ้าผมได้ อันที่สามนะเดี๋ยว ถ้าครั้งนี้ผมแพ้ก็จะเล่นใหม่นะ นี่ไง นี่ไง
ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะฮะอยากให้ไปดูในส่วนครอบครัวของคนตายอีกเหมือนกันวันนี้เนี่ยทางพ่อกับแม่
เหี้ยวิ่งวิ่งสีวิ่งสีเวล7 วิ่งดีสัตว์ วิ่ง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 จะอยู่ทำไมล่ะมึงจะอยู่ทำไมล่ะ
ของคุณชาญชัยพันธุนาคิน
มึงจะอยู่ทำไมฮะน็อตมึงจะอยู่ทำไม
คือคุณชาญชัยเนี่ยเป็น เจ้าหน้าที่หัวหน้าควบคุมงานบริษัท CPF ซึ่งก็ตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียแล้วก็ตายด้วยเป็น1ใน5ศพวันนี้คุณพ่อกับคุณแม่
ฮะมึงจะอยู่ทำไมฮะน็อตนะ
อายุเกือบ70แล้ว
ใช่ค่ะ
คุณพ่อชื่อว่าคุณส้มจีนส่วนคุณแม่ชื่อว่าคุณสุดาวันวันนี้เขามีการจัดงานศพกันเนี่ยนะครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตราดเนี่ยนะครับทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เดี๋ยวชาร์จหนึ่งนะ น่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือสังคมไปตั้งข้อสังเกตบอกเนี่ยบริษัทเขาชดใช้ให้ตั้ง3
เป็นไง
ล้านก็น่าจะคุ้มแล้ววันนี้เนี่ยเห็นบอกเลยนะฮะว่าอย่างคุณแม่คนตายเนี่ยคุณสุดาวันบอก 3 ล้านยังไงก็ไม่คุ้มคุณจิตดี
โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ย
ค่ะ
เพราะลูกชายคนโตเนี่ยเป็นหัวหน้าคนงาน
เน็ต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  เฮ้ย
รายได้ของเขาเนี่ยถ้าเขายังมีลมหายใจอยู่
เฮ้ย เอาละวะเอาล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 ะครั้งนี้เอาละ
เขาหาไม่เกิน3 ล้านแม่คนตายยังว่ายังไงอีกนะ
บอกตอนนี้ยังทำใจไม่ได้นะ นะคะ และก่อนหน้านี้ลูกชายก็จะเยี่ยมเป็นประจำพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนตัวเองเนี่ย
นี่ไงกูฆ่าแล้วกูฆ่าแล้วกูฆ่าแล้ว
คือวันนี้ที่แม่เล่าให้ฟังเนี่ยแม่บอกว่าไงมาลูกชายทำงานที่เนี่ยมา 20 ปี แล้วก็ไม่คิดจะออกไปไหนเลย
นี่ไงนี่ไง
แล้ววันนี้ก็ยังต้องมาสละชีวิตเนี่ยนะฮะเพื่อไปช่วยคนอื่น เพราะถ้าคุณผู้ชมจำได้เหตุการณ์นี้มี